จังหวัดร้อยเอ็ด พิธีถวายปริญญาพุทธศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระราชวัชราวิทยาคม วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ที่วัดท่าสะแบง ตำบลมะบ้า อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รักษาราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีถวายปริญญาพุทธศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ แด่พระราชวัชราวิทยาคม อนุสรณ์ ปภัสสโร ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยได้รับความเมตตาจากพระพรหมวชิรธีราจารย์ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระเทพวชิรคุณาธาร เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด และพระเถรานุเถระ ตลอดจนนายพิชัยยาตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี พระราชวัชราวิทยาคม วัดท่าสะแบง หรือพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง ได้ปฏิบัติศาสนกิจ เผยแพร่หลักธรรมคำสอน สืบต่ออายุของพระพุทธศาสนา พร้อมเมตตามอบรถตู้สนับสนุนภารกิจ ช่วยเหลือดูแลประชาชน และในการก่อสร้างอาคารเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดหลังใหม่ และยังส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ถือเป็นพระภิกษุที่ประกอบกรณียกิจ เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง แสดงให้เห็นถึงความรอบรู้พระพุทธศาสนาทั้งปริยัติและปฏิบัติ จึงสมควรแก่การยกย่องสืบไป